จังหวัดกระบี่จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ปรับปรุงดิน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราช ขออภัยครับ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ นายสมชายหาญภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นำจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย พร้อมด้วย นางชนิสาหานภักดีปฏิมา รักษาการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม ณ ป่าชุมชนบ้านหนองพูด หมู่ที่ สาม ตำบลทับปริก อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ ทำปุ๋ยหมัก ปลูกหญ้าแพรก ปรับปรุงดิน และหว่านปอเทือง เพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์และสร้างจิตสำนึกที่ดี ในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นอกจากนี้ในพื้นที่ป่าชายเลนบ้านควนใต้หมู่ที่ หก ตำบลห้วยน้ำขาว อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ พันเอกธนวัฒน์สายสกุลรัตน์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า นายทหารนายสิบ และสมาชิกสมาคมแม่บ้าน ร่วมปลูกพันไม้ป่าชายเลนกว่า สองพัน ต้น ในเนื้อที่กว่า สิบ ไร่ โดยได้รับการสนับสนุนพันไม้จากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่ สิบห้า คลองท่อมกระบี่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ ห้า เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงนักเรียนและประชาชนจิตอาสาจำนวนกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมค่ะ